มีเพลงไหนอยากขอขึ้นมาไหมคะ ติดหนึบ ติดหนึบเดี๋ยว ขอเป็นโป๊แทนได้ไหมคะ ตายแล้วเป็น FC เพลงติดหนึบเหมือนน้องเวทมนต์เลยทีเดียว เดี๋ยวสัญญาครั้งหน้าจะมาร้องให้ฟังนะคะ ช่วงนี้อยากเต้นกันต่อหรือยังคะ มีหลายๆเพลงมาฝากหน้าเวทีวันนี้เชื่อว่า มารอเต้นเพลงใบเตยอาสยามกันทั้งเกือบครบอัลบั้มเลยใบเตยที่1ชุดที่1เช็คเรตติ้งยังจำเพลงโป๊ได้ไหมคะ จำโคโยตี้ค่ะพี่ได้ไหมคะ เพลงช้าได้เพียงสิทธิ์คบไม่มีสิทธิ์คิดจำได้ไหมคะ มอบให้กับสาวๆที่กำลังมีสิทธิ์คบแต่ไม่มีสิทธิ์คิดใครร้องตามได้ช่วยร้องด้วยได้เพียงสิทธิ์คบไม่มีสิทธิ์คิดค่ะ ก็รู้ว่าเธอนั้นคืออะไร ที่ตกลงกันไว้ไม่เคยลืม อ้อมแขนที่ฉันใช้เธอให้ยืม ขอบเขตแห่งความปลื้มมีเท่าใด ไม่เคยจะงอแง แค่จะบอกว่ารู้สึก ถ้าเธอจะลองช่วยนึกถึงจิตใจ ได้เพียงสิทธิ์คบไม่มีสิทธิ์คิดเป็นที่หนึ่ง และไม่มีสิทธิ์ไม่ว่าเธอกับคนไหน ได้เพียงสิทธิ์รักไม่มีสิทธิ์ร้องให้โลกรู้ว่ารักใคร จะห้ามไม่ให้น้อยใจอีกนะเธอ ก็รับรู้แล้วนะว่าต้องทน เข้าใจในเหตุผลที่ต้องเจอ แต่เงามันก็บอกใจเสมอ ว่าเปรียบการทนเห็นเธอต่อใคร ไม่เคยจะตอแย แค่จะบอกว่าที่สุด ถ้าเธอจะลองช่วยนึกถึงจิตใจ ได้เพียงสิทธิ์คบไม่มีสิทธิ์คิดเป็นที่หนึ่ง และไม่มีสิทธิ์ไม่ว่าเธอกับคนไหน ได้ เพียงสิทธิ์รักไม่มีสิทธิ์ร้องให้โลกรู้ว่ารักใคร จะห้ามไม่ให้น้อยใจอีกหรือเธอ สุดยอดมากๆเลยนะคะ เที่ยวสุดท้ายว่า ได้เพียงสิทธิ์ และไม่มีสิทธิ์หึงไม่ว่าเธอกับคนไหน ได้เพียงสิทธิ์รักไม่มีสิทธิ์ร้องให้โลกรู้ว่ารักใคร จะห้ามไม่ให้น้อยใจอีกหรือเธอ ได้เพียงสิทธิ์พบไม่มีสิทธิ์คิดเป็นที่หนึ่ง และไม่มีสิทธิ์หึงไม่ว่าเธอกับคนไหน ได้เพียงสิทธิ์รักไม่มีสิทธิ์ร้องให้โลกรู้ว่ารักใคร จะห้ามไม่ให้น้อยใจอีกหรือเธอ ที่เธอยังมีหัวใจ อยู่ไหมเธอ ขอบคุณค่ะ ยังไงคะสามคนนี้ ว่าวไทยได้ไหมคะ พูดภาษาไทยได้ไหมคะ เดี๋ยว ภาษาพี่ๆนี่ต้องสวัสดีพูดว่ายังไงคะ ฮะ ไม่รู้บนเวทีกับล่างเวทีนี่ใครเมากว่ากันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ โอ้โห โอ้โห ที่พูดมาก็มีเหตุผลฟังรู้เรื่องหมดเลย FBI เนี่ย อย่ามาจับใบเตยนะ คนหมวก FBI เนี่ย เป็น FBI เหรอคะ นี่สุดหล่ออ่ะคุยฟังไทยไม่รู้เรื่องด้วย นอกจากคุยไทยไม่รู้เรื่องแล้ว <laughs> ขอบพระคุณค่ะคุณพี่ อันนี้คนไทยเนาะ ขอบคุณค่ะ คะอยากฟังเพลงอะไรคะ ได้ค่ะ โอเค คะ พูดได้ไหมคะ สงสารจังเลย ที่พูดมาก็มีเหตุผล อยากเต้นกันหรือยังคะ?